สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสามทับสี่สิบสี่ ถนนดำรงตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต มีสถานศึกษาในสังกัด สาม แห่งได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองภูเก็ต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง มีศูนย์การเรียนรู้ตำบล สิบเจ็ด แห่ง มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ห้า แห่ง มีบุคลากรในสังกัดจำนวน ห้าสิบแปด คน มีห้องสมุดประชาชนในสังกัด สี่ แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดภูเก็ต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชนอำเภอกะทู้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง บริหารงานโดยนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ต ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารสถานศึกษา นายสุรเชษฐ์สุนทรากร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองภูเก็ต ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองภูเก็ต นางสาวกนกอ่อนมากนครผู้อำนวยการกศน.อำเภอกะทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้ นางสาวกนกอ่อนมากนครผู้อำนวยการกศน.อำเภอกะทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินงานและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภายใต้วิสัยทัศน์จัดการศึกษาให้ประชาชนได้รับการศึกษาตลอดชีวิตที่มีคุณภาพเพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และภายใต้พันธกิจ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพและยกระดับหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานกับภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิตรวมทั้งบูรณาการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้อื่นในรูปแบบต่างๆ สาม ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ สี่ มุ่งเน้นพัฒนาหลักสูตรกิจกรรมนวัตกรรมและการวัดผลประเมินผลให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน ห้า ส่งเสริมและพัฒนาทักษะบุคลากรในสังกัดและระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพเพื่อมุ่งจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพโดยยึดธรรมาภิบาล รายงานผลการดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต หนึ่ง สร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมโดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น สองพั นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน แบ่งเป็นระดับดังนี้ระดับประถมศึกษาจำนวน สามร้อยสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คนมีจำนวนผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คนแบ่งเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบหก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบเก้า คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และออนไลน์ของการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานและนำแพลตฟอร์มไลน์มาประยุกต์ใช้เป็นระบบช่วยเหลือผู้เรียนสามารถติดต่อสื่อสารหรือค้นหาความรู้ได้ผ่านบัญชีทางการนี้โดยจะมีแอดมินซึ่งเป็นครูและบุคลากรคอยให้บริการตอบข้อซักถามทั่วไปทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ออนไลน์และมีคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเป้าหมายขั้นสูงซึ่งได้อันดับที่ สิบ ของประเทศและอันดับที่ หนึ่ง ของภาคใต้ระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสื่อการเรียนรู้และวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมาตรฐานเหมาะสมและเป็นไปตามสภาพบริบทความต้องการและความถนัดของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงมีการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้แบบ เอส ที อี เอ็ม Education ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงทั้งในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อาทิเช่นการจัดกิจกรรมเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการแข่งขันสกรภูเก็ตเกม สองพันยี่สิบสี่ ต้านยาเสพติด สาม ส่งเสริมสนับสนุนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดมีการพัฒนากระบวนการส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้มีการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมสร้างวินัยโดยผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิเช่นโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตยังได้มีการพัฒนารูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนโดยการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน การพัฒนาความพร้อมของบุคลากรและปรับปรุงห้องสมุดประชาชนให้มีการบริการที่ทันสมัยการสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่านรวมถึงพัฒนาสื่อและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงได้แก่ร่วมจัดกิจกรรมงานกาชาดประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดภูเก็ตโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อาทิเช่นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบนรถโมบายเคลื่อนที่กิจกรรมส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์การบูแฟนซีพวงกุญแจปฏิทินจิ๋วและหน้ากากแฟนซีการให้คำปรึกษาและแนวทางการเรียนเมื่อได้เป็นนักศึกษาสกรกิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพเช่นผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมืองผลิตภัณฑ์จากจักสานจากต้นกกผลิตภัณฑ์กระเป๋าสานจากเส้นพลาสติกโดยมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกาชาดมากมายจากประชาชนทั่วไปและนักศึกษาสกรเข้าร่วมกิจกรรมที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้เป็นผู้จัดสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตได้จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพในชุมชนโดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่ง ตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการฝึกอบรมอาชีพจำนวน แปด หลักสูตรได้แก่หลักสูตรการปักลายหมวกผ้าหลักสูตรกระเป๋าสตางค์จากผ้าทอจีนหลักสูตรการทำน้ำยาขนมจีนหลักสูตรการทำขนมไทยหลักสูตรการทำขนมครกทรงเครื่องหลักสูตรการทำซัมโมซาและหลักสูตรการทำห่อหมกภูเก็ตโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คนสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทางร่างกายและจิตใจกลุ่มผู้สูงอายุให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ผ่านโครงการสุขภาวะดีทุกช่วงวัยโดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน สิบ คน พัฒนาระบบการบริหารจัดการและบริการภาครัฐสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคลและมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ครอบคลุมพื้นที่สำหรับการให้บริการประชาชนโดยสถานศึกษาห้องสมุดประชาชนและศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุกแห่งมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมให้บริการเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาส่งเสริมและสนับสนุนด้านบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องได้แก่การอบรมจัดทำเครื่องมือนิเทศการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานตำแหน่งเพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐทั้งนี้ด้วยนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเพื่อตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตสนับสนุนให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกับการทำงานในบริบทพื้นที่และจัดกิจกรรมที่นักศึกษาสกรสามารถนำความรู้ไปต่อยอดทำให้เกิดรายได้ระหว่างการเรียนอาทิเช่นส่งนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ ที ยู ไอ Academy Thailand เพื่อฝึกอบรมวิชาชีพและเข้าฝึกงานกับสถานประกอบการที่มีมาตรฐานจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักศึกษาสกรเรียนรู้เรื่องการออกแบบกระเป๋าโดยใช้สีอะคริลิกและสามารถนำไปต่อยอดเพื่อเป็นการสร้างรายได้ ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดภูเก็ต สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ต สำนักงานพัฒนาชุมชนและสังคมจังหวัดภูเก็ต การทำผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะเพื่อพัฒนาหลักสูตรและให้ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่ม เพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบวิชาชีพสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับมาตรฐานตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติให้กับบุคลากรในสังกัดนำไปใช้พัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ